เอารอยยิ้มหวานละมุนของน้องฟอร์มมาฝากแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟอร์มชลพิพรรธน์ศิลปินค่ายยุ้งข้าว Record น้องไม่ธรรมดาเลยค่ะ นอกจากจะยิ้มหวานละมุนแล้วนะคะ น้องยังเอวหวานอีกด้วยค่ะแม่แม่เรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะสำหรับน้องฟอร์มชลพิพรรธน์ไปชมกันเลยค่ะ เชื่อหรือยังล่ะคะแม่ๆว่าน้องฟอร์มเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มีเอวหวาน ห้าจี นะคะ น้องฟอร์มชลพิพรรธน์ศิลปินค่ายยุ้งข้าวก็ไม่ธรรมดานะคะสำหรับน้องฟอร์มหนุ่มหล่อหน้าหวานยิ้มหวานละมุนนะคะ น้องฟอร์มก็มีผลงานหลายด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานละครงานซิทคอม หรือว่างานร้องเพลงนะคะ เป็นหนุ่มหล่อหน้าตาดีนะคะ ยิ้มหวานละมุนเนาะก็เป็นอีกคนนึงนะคะที่เก่งมากๆน่าชื่นชมนะคะ
แม่แม่ เอฟ ซีแฟนคลับท่านใดนะคะ
แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็ติดตามผลงานน้องได้นะคะ ทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม นะคะ โอมเพียงอาจารย์คงก็ออกอากาศเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ ทุกวันเสาร์เนาะแล้วก็ยุ้งข้าวพาเพลินก็ออกอากาศช่วงเย็นนะคะของทุกวันศุกร์ค่ะ ก็ติดตามผลงานของน้องได้นะคะผลงานเพลงล่าสุดของน้องฟอร์มนะคะ ก็ Good Time ค่ะ แม่ๆก็ไปหาฟังกันได้นะคะ ให้กำลังใจน้องเนาะทางยุ้งข้าว Record นะคะ พิมพ์ชื่อเพลงก็ขึ้นมาแล้วค่ะ ก็ไปฟังให้กำลังใจน้องกันได้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณภาพสวยๆนะคะ จาก Facebook บ้านฟอร์มสี่ แล้วก็คลิปน่ารักน่ารักของน้องฟอร์มนะคะ จาก Facebook น้าปลานิพาประดิษฐ์ขำค่ะ ไปชมคลิปเต็มได้ที่น้าปลานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ